โอ้ยสนุกมากเลย
เงียบก่อนสิ
ชอบอะไรคะ พี่ก๊อตชอบชุดไหนคะ
ผมชอบไม่โสดครับผมชอบก็โสด
ชอบเลยค่ะพี่ก๊อต
ทำไมอ่ะ
คิดถึงบ้าน
พูดสนับ ใช่
การแสดงที่ต่อไปนะคะรับรองว่าถูกใจใครหลายๆคนในที่นี้มากเลยค่ะพี่ก๊อต
ยินดีมาก
เดินไปไหนก็เจอค่ะชุดนี้
โอ้ย
ถ้าใครไม่ใส่ชุดนี้นะคะชอบมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วอ่ะแล้วเราพบกับแขกรับเชิญ
ตรงนู้นเอามาหาตรงนี้ทำไมตรงนี้มันแปลว่าอะไร
มันเพลงคู่กัดอ่ะ
อ้าววัดนัด
ปุ๋ยลุย เข้ากันมากเลยพวกนี้
บ้าว่าเอามาตรงนี้
เนี่ย
ขออยู่ตรงกลางอ่ะไม่เห็นตรงกลางเลยอ่ะ
กันตรงกลางลงเพื่อนเลยดิ ที่รัก
น่ารักว่ะ
ทรงผมนี้ลุยได้มากเลยอ่ะ
คอมเมนต์หน่อยป่ะคอมเมนต์หน่อย อันเนี้ยเอามิวว่าเกมมาไว้ข้างหน้าเถอะ ริงเขาบอกเฮ้ยมิวก็ลุยมิวก็ลุยเกมมึงอยู่นั่นแหละ
กราบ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  เก็บไว้ก่อนดีกว่า แต่คืนนี้ บุกทุกวันแหละ
แบงค์เป็นไร
ว่าเรามาเต้นกัน
นอน นอน
วันนี้ ห้ามชวนให้เห็นแค่หยุดแค่นี้พอ
จัดเต็ม
เฮ้ยติ๊กต็อก
คัดมาโดยเฉพาะค่ะ คัดมากๆ สวยมาก หุ่นดีเพรียวทุกคน พวกเขา เกิดมาเพื่อเข้าวันนั้นโก ถล่มเลดี้กาก้า คงอยากจะเจอกันแล้วใช่ไหมคะ ก็อยากเจอยังคะ เชิญพบกับพวกเขาเลยค่ะ เบอร์เนชั่น
สองหนึ่งห้ากบ เอาดังๆนะกบอ่ะ
ถอยไปอีกไม่ได้หรอคะ
เฮ้ย
ไม่หัวเราะเพื่อนนะ
หัวเราะเพื่อน
เบาเบา
เบิร์ดนั่นนี่ดิเบิร์ด
ไอ้กุ้งดูดูกุ้งมาจัน หาเหี้ยหาเหี้ย เลยกุ้ง เลยกุ้ง กูบอกแล้วดึงกุ้งไว้
ไม่ทำได้อะนะ
ตัว สองยิง ต่อยยิง กบ กบ
กดแล้วกดแล้วไม่ได้เหรอ
ขอเสียงปรบมือกับการแสดงชุดเกิร์ลเจเนเรชั่น
เห็นอะไรไหมคะ เห็นแต่ข้าวต้มมัดนะคะ
โอ้ยอีนก
เช็ดน้ำลายด้วยนะคะสำหรับสาวๆค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะพี่ก๊อต
เป็นการแสดงชุดนี้ จัดเต็มเขาบอกว่าจัดเต็ม
ใครแม็กของเราเลยคะพี่ก๊อต
จุดศูนย์
เชิญพบกับ
การแสดงชุด
โฟมี่ค่ะ
ฝนลบฝนลบ
ลืม อีโน
ทำตาม
จะมีแค่มีกับฟันปลาก็ได้
ต้องรอก่อน
สุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่มึงเหรอ
จบค่ะไม่มี
เล่นเหมือนยาเลย เรา เรา
แต่จะงงว่ากูทำอะไรกันก็กูไม่มีท่า
ไม่มีอ่ะ
แต่ถ้าจำได้ก็ยิ่งดีเลยนะ
น่ากลัวเลยอ่ะ
จะไปไหนโดนท่าแล้ว
ท็อปท็อปคอยโพสท่าเลยเหรอ เขาเป็นคนลำ
เดี๋ยวแล้วมึงตัดมาทำไมเนี่ย กูชักมา ขอดาวคนตัด
ว่ามันจบแล้ว
เจ๊
ถ่ายเป็น มันซ้อมเหมือนเดียว
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้